เมื่อพูดถึงลุงพลแล้วนะครับในตอนนี้ก็มีคดีมาหาลุงพลเยอะเลยนะครับแน่นอนว่าลุงพลไม่อยากให้มันมาหาหรอกนะครับแต่ว่าเมื่อมาแล้วก็ต้องแก้ไขนะครับณเวลานี้นะครับวันศุกร์ที่ 29 มกราคมปี 64 ลองมาดูกันนะครับว่าที่มันเป็นคดีแล้วนะอันเนี้ยมีอะไรบ้างครับคดีแรกนะครับก็คือการแย่งไมค์นักข่าวนะครับอันนี้มี2ข้อหานะครับข้อหาแรกนะครับ ทำร้ายร่างกายไม่เป็นเหตุให้เป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับอันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเหตุเกิดเมื่อ 19 มกราคมปี 64 นะครับข้อหาที่2นะครับในคดีเดียวกันนะครับก็คือข้อหาชิงทรัพย์นะครับ มีนักข่าวเข้าไปแจ้งนะฮะให้ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์ด้วยซึ่งชิงทรัพย์เนี่ยนะฮะโทษนะครับ คุก 5 ปีถึง 10 ปีนะครับและปรับ 1-2 แสนบาทนะครับอันนี้ก็เป็น2ข้อหานะครับในความผิดข้อ กรณีที่ไปแย่งไมค์นักข่าวนะครับ ต่อมาดูนะครับข้อหาที่2นะครับก็คือ ตามพรบป่าไม้นะครับก็เป็นข้อหาครอบครองตะเคียนเนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้นะครับก็มีโทษคุก5ปีปรับ 50,000 หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ก็ทราบว่ามีการแจ้งข้อหาไปเมื่อวันที่ 23 มกราคมนะครับแล้วก็ลุงพลเนี่ยเข้ารับทราบข้อกล่าวหานะครับในวันที่ 26 มกราคมนะครับ ก็3ข้อหาแล้วนะข้อหาที่4นะครับเป็นความผิดฐานบุกรุกป่านะครับตามพรบป่าสงวนนะครับอันนี้มีโทษคุก1ปีถึง10ปีและปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทนะครับก็รับทราบว่ามีทางทนายนะครับแถลงข่าวนะครับเมื่อวันที่27 มกราคมนะครับว่ามีการแจ้ง2ข้อหานะครับก็คือป่าสงวนกับป่าไม้ซึ่งการแจ้งข้อหาครอบครองตะเคียนเนี่ยจะเป็นการแจ้งข้อหาซ้ำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ สรุปนะครับตอนนี้นะฮะที่เป็นคดีแล้วนะครับก็มี4ข้อหานะครับก็คือ ครอบครองตะเคียนนะครับบุกรุกป่าสงวน แล้วก็แย่งไมค์นักข่าวนะครับเป็นข้อหาชิงทรัพย์นะฮะแล้วก็ทำร้ายร่างกายนักข่าวนะครับเป็น4ข้อหาที่มีการถูกดำเนินคดีแล้วนะครับวันเวลาที่เขาแจ้งข้อหาเนี่ยผมอาจจะ ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยประมาณนี้ครับ ที่วันศุกร์ที่ 29 มกราคมปี 64 จะมีการแจ้งความอีกนะครับก็คือข้อหาฟอกเงินนะครับซึ่งมีโทษคุก1ปีถึง10ปีหรือปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็มีคุณอุ๊บวิริยะเนี่ยจะไปแจ้งความคดีแพ่งที่ ศาลจังหวัดมุกดาหารอีกนะครับแล้วก็มี คดีของหมอปลาเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะฮะเห็นบอกว่ามีการแจ้งความแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นเอกสารว่าเป็นคดีแล้วหรือยังนะครับแล้วก็มีคดีน้องชมพู่อีกนะฮะซึ่งเราติดตามกันอยู่นะครับว่าหมายจับจะมาลงที่ลุงพลหรือเปล่านะครับก็สรุปนะครับตอนนี้ที่มีการแจ้งข้อหาแล้วนะครับ4ข้อหานะฮะ 4ข้อหาก็คือ ครอบครองตะเคียนนะครับบุกรุกป่าทำร้ายร่างกายนักข่าวชิงทรัพย์นักข่าวอันนี้4ข้อหาหลักนะครับที่มีการแจ้งความและดำเนินคดีอยู่นะครับข้อหาที่จะเจอในอนาคตนะครับก็คือฟอกเงินนะครับคดีน้องชมพู่นะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่าคดีของพี่อุ๊บวิริยะนะครับแล้วก็คดีของหมอปลานะครับยังไงก็ตามนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไปนะครับว่า แต่ละคดีเนี่ยจะมีผลออกมายังไงนะครับซึ่งเราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ